สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านวิเชียรนะคะมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดี มื้อนี้ก็ได้รับ รถใหม่เด้อค่ะมื้อนี้มารับรถใหม่ของร้านวิเชียรน้องใหม่เข้าร้านค่ะ เด้อเพิ่นก็เอามาส่งฮอดบ้านฮอดซองกับเวลา8:30พอดีฮอดร้านวิเชียรค่ะ ตอนนี้ก็เพิ่นก็ใส่สไลด์มาฮอดแล้ว นี่เลย น้องใหม่ของร้านวิเชียรเด้อค่ะ
เอาไหมลูกเอาไหม
จ้ะ
สวัสดีนะคะมือนี้ลูกออกรถคุณท่านบักงาม ขอบคุณหลายๆแฟนคลับแฟนเพจ
อืม ค่อยอัดไว้อยู่จะเว้าเลย
บ่เว้าแล้วบ่มีแนวเว้าแม่
ติ
เออ <laughs> มันดีใจมันตื้นตันใจบ่มีแนวสิเว้า
<laughs> นี่นะจ๊ะเอาลงถึงร้านวิเชียรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ น้องใหม่ของร้านวิเชียรเด้อค่ะคันนี้
รถผู้ใดก็คือผู้นั้นเว้ย บ่อีหลี